สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guru Vehicle Thailand วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับยานพาหนะที่ถือเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยและยังเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก นั่นก็คือ Canteen Tuk Tuk หรือรถสามล้อโดยสารไทยนั่นเองหลายคนอาจจะคุ้นตากับรถชนิดนี้ตามถนนหนทางในกรุงเทพมหานคร หรือจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆ แต่วันนี้เราจะมาลองมองกันอย่างจริงจังในมุมของรีวิว ทั้งด้านการออกแบบฟีเจอร์การใช้งานสมรรถนะรวมถึงจุดเด่นที่ทำให้ Tuk Tuk เป็นมากกว่ายานพาหนะธรรมดา เริ่มจากจุดเด่นหลัก Canteen Tuk Tuk ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อการโดยสารในระยะสั้นถึงกลาง เป็นตัวเลือกที่คล่องตัวกว่ารถยนต์แต่สามารถรับผู้โดยสารได้มากกว่ามอเตอร์ไซค์ สามารถซอกแซกไปตามถนนแคบและซอยเล็กได้อย่างสะดวก ตัวถังมีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับสภาพการจราจรของเมืองไทย การบังคับเลี้ยวทำได้ง่ายและรวดเร็ว ทำให้กลายเป็นยานพาหนะที่ตอบโจทย์ทั้งเจ้าของกิจการเล็กๆ และผู้โดยสารที่ต้องการความรวดเร็ว ในด้านการออกแบบภายนอก Tuk Tuk มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร โครงสร้างหลักใช้เหล็กแข็งแรงแต่ไม่หนักจนเกินไป หลังคามีการติดตั้งผ้าใบหรือเหล็กครอบที่ช่วยกันแดดกันฝน ดีไซน์เน้นความสดใสมีสีสันหลากหลาย ตั้งแต่โทนเข้มไปจนถึงสีฉูดฉาดเพื่อดึงดูดสายตา ไฟหน้ามักจะมีขนาดใหญ่ส่องสว่างได้ชัดเจนแม้ในยามค่ำคืน ล้อทั้งสามถูกจัดวางให้มั่นคงและเสริมด้วยกันชนเหล็กเพื่อเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ เมื่อมองเข้าไปภายใน Canteen Tuk Tuk จะพบว่าการจัดวางเน้นความเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังทำจากหนังหรือวัสดุทนทาน รองรับผู้โดยสารได้ประมาณ สองถึงสาม คน ขึ้นอยู่กับการออกแบบเบาะมักจะกว้างพอให้ผู้โดยสารนั่งได้สบาย พื้นที่วางขามีความเพียงพอส่วนของคนขับถูกออกแบบให้มีที่นั่งสบายพอดีตัว พวงมาลัยแบบแฮนด์บังคับคล้ายมอเตอร์ไซค์ช่วยให้ควบคุมได้ง่าย แผงหน้าปัดอาจมีเพียงมาตรวัดความเร็วและไฟบอกสถานะพื้นฐาน เพื่อให้การใช้งานไม่ซับซ้อน ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Tuk Tuk มักใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็กถึงกลาง ตั้งแต่ประมาณ สองร้อยถึงหกร้อยหกสิบ ซีซี ขึ้นอยู่กับรุ่นและการดัดแปลงแรงบิดที่ได้เพียงพอสำหรับการขับในเมืองและรับน้ำหนักผู้โดยสารหลายคน ระบบเกียร์ส่วนใหญ่เป็นเกียร์ธรรมดาที่สามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างคล่องตัว ความเร็วสูงสุดอาจไม่มากเท่ารถยนต์ แต่ตอบโจทย์การเดินทางระยะสั้นและการใช้งานในพื้นที่การจราจรหนาแน่นได้เป็นอย่างดี ช่วงล่างและระบบกันสะเทือนออกแบบมาเพื่อรองรับการกระแทกจากถนนขรุขระ เบรกทั้งด้านหน้าและหลังทำงานประสานกันเพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีจุดขายเฉพาะที่ทำให้ Canteen Tuk Tuk แตกต่างจากยานพาหนะอื่นความเป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆที่ผสมผสานความคล่องตัวกับดีไซน์ดึงดูดสายตาทำให้ไม่ใช่เพียงแค่พาหนะรับส่ง แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม การออกแบบที่เปิดโล่งช่วยให้ผู้โดยสารได้สัมผัสบรรยากาศรอบข้างขณะเดินทาง ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติชื่นชอบ อีกทั้งยังสามารถปรับแต่งสีสัน ลวดลายหรือแม้กระทั่งระบบเครื่องเสียงและไฟตกแต่ง เพื่อเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของผู้ประกอบการแต่ละราย อีกหนึ่งจุดแข็งคือการดูแลรักษาที่ค่อนข้างง่าย อะไหล่หาซื้อง่ายในประเทศไทยค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงไม่สูงมาก จึงเหมาะสำหรับผู้ที่ใช้ในการประกอบอาชีพรับส่งผู้โดยสารหรือการท่องเที่ยว และด้วยขนาดตัวรถที่เล็กกว่าแท็กซี่หรือรถยนต์ทั่วไป ทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าในระยะทางไกล สรุปแล้ว Canteen Tuk Tuk หรือรถสามล้อโดยสารไทยเป็นยานพาหนะที่ผสมผสานความคุ้มค่ากับเสน่ห์ในตัวเองได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับการเดินทางในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว รวมถึงยังเป็นจุดขายด้านการท่องเที่ยวที่ดึงดูดใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หากคุณกำลังมองหายานพาหนะที่ทั้งใช้งานจริง และเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ Tuk Tuk คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Guru Vehicle Thailand เพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับรถและยานพาหนะที่น่าสนใจ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ